สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะกับสาวอรเลขเด็ดนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ในงวดของวันที่ สิบหก เดือนหกนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้น้องแอดก็มาแบ่งปันนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ท่านใดที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ พี่ๆเนาะก็ขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เฉียดไปเฉียดมานะคะ พี่ๆรัฐบาลไทยนะคะ วันนี้น้องแอดให้ไปนะคะ ท่านใดเข้ามารับชมนะคะ ยินดีด้วยนะคะ เข้ารูดวิ่งนะคะ น้องแอดให้รูดวิ่งที่สองนะคะ โค้งสุดท้ายวันนี้เนาะแต่ตัวเจาะนะคะ เฉียดไปเฉียดมาเหมือนกันนะคะพี่ๆเนาะสำหรับรัฐบาลลาวก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่มารับชมนะคะ โชคดีนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ฝากคำเตือน คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยตามนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องแอดให้เด่นนะคะ วันนี้เนาะเด่นที่สองนะคะ คิดว่าสองวันนี้เม็ดเดียวน้องแอดก็ให้วิ่งรูดที่สองนะคะสองแล้วก็เจ็ดแล้วก็หนึ่งนะคะพี่ๆวันนี้ ท่านใดชอบวิ่งชอบรูดนะคะ แนะนำสองนะคะวันนี้ แต่ถ้าท่านใดไม่ชอบสองก็เอาเจ็ดกับหนึ่งนะคะ ชุดเน้นก็จะมีสองหนึ่งสองเจ็ดสี่ห้านะคะหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งแล้วก็ห้าศูนย์นะคะพี่ๆสำหรับชุดเน้นนะคะ เน้นให้หกคู่นะคะสำหรับลาวพัฒนากันนะคะ กันในวันนี้กันไปที่สี่หนึ่งสี่เจ็ดสามศูนย์นะคะพี่ๆสำหรับสามตัวเม็ดเดียววันนี้นะคะ น้องเอสให้หนึ่งเจ็ดสองนะคะพี่ๆหนึ่งเจ็ดสองนะคะสำหรับเราวันนี้นะคะ ท่านใดชื่นชอบนะคะ อย่าลืมนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ โชคดีเฮงๆปังๆนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ